สวัสดีครับผมChacoustiCนะครับผมคลิปนี้จะมาแนะนำการเล่น intro แล้วก็ท่อนโซโล่เพลง คนเจียมตัวนะครับของ So Cool นะครับผมก็ก่อนอื่นเพื่อนๆตั้งสายมาตรฐานนะครับผม โอเคเพลงนี้อยู่ในคีย์ G นะครับผม อ่าผมจะไปเร็วนิดนึงเพราะว่ามันค่อนข้างยาวนะครับผมโอเคมาดูท่อน intro วรรคแรกนะครับเล่นอย่างนี้นะ อ่าแค่นี้ก่อนนะครับมันจะแบ่งเป็นสองวรรคนะ เริ่มจากสายสามก่อนนะครับให้เพื่อนๆเล่น Hammer On ช่องที่เจ็ด ไปช่องที่เก้านะครับได้เสียงนี้นะ อ่าเด็ดชัดนะ ต่อไปลงไปที่สายสองช่องที่แปดนะครับ Hammer On ไปช่องที่สิบ อ่าทีนี้ลองรวมมันก่อนนะจะได้ อีกครั้งหนึ่ง อ่าเข้าใจนะครับถ้าเล่นด้วยความเร็วปกติก็จะเป็น อ่าเข้าใจนะผมไปเร็วนิดนึงนะครับต่อไปนะ ให้เพื่อนๆดันสายสองช่องที่สิบนะครับดันขึ้นไปหนึ่งเสียงก่อนนะครับครั้งแรกนะ หนึ่งเสียงก็คือลองสไลด์จากช่องที่สิบไปช่องที่สิบสองดูนะครับ เสียงนี้นะครับ อ่า พอเพื่อนๆดันขึ้นไปหนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นเพื่อนๆดันเสียงเดิมเลยครับขึ้นไปอีกสองครั้งติดกันนะครับจะได้เสียงนี้นะ ตรงนี้ยากนิดนึงนะครับ ก็คือดันขึ้นไปหนึ่งเสียงนะครับเท่ากับสามครั้งนะครับ แล้วก็ครั้งที่สองครั้งที่สามดันติดกันเลย อ่าเข้าใจนะครับเดี๋ยวผมเล่นให้เห็นภาพนะ อ่าประมาณนี้นะครับ ลองฝึกดูนะ อ่าถ้าเพื่อนๆดันสายไม่ได้นะครับให้เพื่อนๆเปลี่ยนเป็นสไลด์ก็ได้นะ อ่าก็คือสไลด์สายสองช่องที่สิบไปช่องที่สิบสองนะครับได้นะลองเปลี่ยนดูนะครับถ้าดันไม่ได้จริงๆนะ อ่าประมาณนี้นะ อ่าท่อนต่อไปก็คือเล่นต่อเนื่องกับเมื่อกี้นะครับผมแบ่งเป็นสองวรรคนะ จะได้เสียงนี้นะครับ อ่าเริ่มที่ตำแหน่งเดิมเลยครับสายสองช่องที่สิบดันขึ้นไปหนึ่งเสียง แล้วก็ปล่อยลงมาดีดหนึ่งครั้ง อ่ารวมกันเป็น เข้าใจนะครับต่อไป สายสองช่องที่เก้า สไลด์ไปช่องที่สิบ อ่าท่อนนี้จะได้ อ่าลองดูนะเดี๋ยวผมจะรวมกับวรรคเมื่อกี้ด้วยนะครับจะรวมเป็นวรรคเดียวกันนะครับจะได้เสียงนี้นะ เอาวรรคแรกก่อนนะ ต่อไปวรรคที่สอง อ่าโอเคทีนี้เล่นแบบต่อเนื่องนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับอ่าวรรคต่อไปนะครับยังอยู่ใน intro นะ อ่าท่อนนี้ผมจะแบ่งเป็นสองวรรคเหมือนเดิมเอาวรรคแรกก่อนนะ อ่าแค่นี้ก่อนนะ เริ่มที่สายสามช่องที่เจ็ดเหมือนเดิมครับเล่น hammer on ไปที่ช่องที่เก้า ต่อไปนิ้วกลางครับลงไปที่สายสองช่องที่ อ่าแปดนะครับ จะได้เสียงนี้นะ จากนั้นให้เพื่อนๆสไลด์สายสองช่องที่แปดนะครับสไลด์มาที่ช่องที่สิบสองเลยจะได้เสียงนี้นะครับ อ่า พอสไลด์มาที่ช่องที่สิบสองนะครับให้เพื่อนๆดันขึ้นไปครึ่งเสียงต่อเนื่องกันเลยนะ แล้วก็ปล่อยลงมา ครึ่งเสียงก็คือลองสไลด์ไปช่องที่สิบสามดูนะ เสียงนี้นะครับ แล้วก็ปล่อยลงมา ทีนี้เล่นให้เห็นภาพนะ อ่าเล่นแบบความเร็วปกติ อ่าตรงนี้ผ่านนะครับได้นะ อ่าต่อไปนะครับอีกวรรคหนึ่ง สายสองช่องที่ อ่าแปดนะครับ ดีดสองครั้งนะครั้งแรกเสียงสั้นครั้งที่สองเสียงยาวนะครับ เหมือนที่ผมเคยสอนนะครับถ้าจะให้เสียงสั้นก็คือกด บริเวณนี้นะครับลงไปที่สาย อ่าครั้งที่สองดีดปกติ รวมกันเป็น จากนั้นสไลด์ไปช่องที่สิบนะครับ แล้วก็กลับไปที่ช่องที่แปด รวมกันเป็น อีกครั้งหนึ่ง อ่าทีนี้รวมวรรคนี้นะครับ อ่าเข้าใจนะตรงนี้ผมไปเร็วนิดนึงนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมเล่นท่อน intro นะครับทั้งหมดช้าๆให้ดูหนึ่งรอบนะครับ อ่านี่คือท่อน intro นะครับเราไปต่อที่ท่อนโซโล่เลยนะ ต่อไปเข้าท่อนโซโล่นะครับผมผมไปเร็วนิดนึงนะครับเพราะว่าค่อนข้างยาวนะอ่ามาดูวรรคแรกก่อนนะครับเล่นอย่างนี้นะ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ สายสามครับช่องที่สองสไลด์ไปช่องที่สี่ก่อนนะ ต่อไปสไลด์ไปช่องที่เจ็ดครับ แล้วก็ดีดซ้ำช่องที่เจ็ดอีกหนึ่งครั้ง อ่าวรรคนี้จะได้ อ่าจำง่ายๆนะครับมันจะเป็นเสียงอ่าเหมือนท่อนฮุกเลยนะครับ อ่าตรงนี้ผ่านนะ วรรคต่อไปนะครับ ท่อนนี้เริ่มที่สายสามครับช่องที่ห้านะดีดหนึ่งครั้ง ต่อไปเล่น Hammer on Pull off ครับช่องที่สี่กับช่องที่ห้าจะได้เสียงนี้นะ อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ไปที่สายสี่ช่องที่ห้าครับ อ่าชุดนี้นะชุดนี้จะรวมกันได้ อ่าอีกครั้งหนึ่ง อ่าพอเข้าใจนะครับถ้าเล่นแบบความเร็วมันก็จะเป็นอย่างนี้นะ ถ้าเล่นช้าๆก็ อ่าตัวนี้พอเข้าใจนะครับต่อไปสไลด์สายสี่ช่องที่ห้าไปช่องที่เจ็ดครับ แล้วก็สไลด์สายสามช่องที่ห้าไปช่องที่เจ็ด แล้วก็ซ้ำที่ช่องที่เจ็ดอีกหนึ่งครั้ง อ่าตรงนี้จะได้ อ่าทีนี้รวมทั้งหมดวรรคนี้ช้าๆนะครับ อ่าพอเข้าใจนะครับเดี๋ยวเล่นมาจาก อ่าตัวแรกเลยก็จะเป็นอย่างนี้นะ อ่าเข้าใจนะครับ วรรคต่อไปนะ ช้าๆนะครับ อ่าวรรคนี้เริ่มที่สายสามนะครับให้เพื่อนเล่น Hammer on Pull off นะครับช่องที่สี่กับช่องที่ห้านะจะได้เสียงนี้นะครับ อ่าเข้าใจนะต่อไปขึ้นไปที่สายสี่ช่องที่เจ็ดครับ อ่ามันจะเล่นรวมกันจะได้ เข้าใจนะครับเล่นเร็วๆก็จะได้เสียงนี้นะ ต่อไปสายสี่ช่องที่ห้าครับ ต่อไปสายสี่ช่องที่เจ็ดสไลด์ไปช่องที่เก้านะครับ แล้วก็ดีดอีกสองครั้งเว้นจังหวะด้วยนะ ช้าๆนะครับวรรคนี้จะได้ อ่าประมาณนี้นะครับเล่นด้วยความเร็วปกติก็ อ่าไปเร็วนิดนึงนะครับเข้าใจนะ อ่ามาดูวรรคต่อไปนะครับเล่นต่อเนื่องจากเมื่อกี้นะ อีกครั้งนะ อ่าเริ่มที่สายสี่ครับช่องที่เจ็ดนะ สายสี่ช่องที่ห้า สายสี่ช่องที่เจ็ด แล้วก็สายสี่ช่องที่เจ็ดสไลด์ไปช่องที่เก้านะครับ รวมกันเป็น อ่าตรงนี้ได้นะต่อไปสไลด์สายสามช่องที่เจ็ดไปช่องที่เก้าแล้วก็ใช้เทคนิคการหยุดสายนะครับจะได้เสียงนี้นะ อ่าที่ผมเคยสอนนะครับแตะแตะนิ้วลงไปที่สายที่เราดีดนะ เสียงมันก็จะขาดหายไปเลยนะครับ อ่าจากนั้นกลับไปที่สายสามช่องที่เจ็ดดีดหนึ่งครั้ง อ่าตรงนี้จะได้ อ่าวรรคนี้จะได้ อ่าตรงนี้ผ่านนะครับไม่ยากนะแล้วก็รวมกับวรรคเมื่อกี้มันจะได้อย่างนี้นะครับ อ่าเห็นภาพนะ วรรคต่อไปนะครับ อ่าเริ่มที่สายสามนะครับช่องที่ห้านะ สายสามช่องที่สี่ ช่องที่ห้า อ่าจะได้เสียงนี้นะครับ จากนั้นสไลด์ช่องที่ห้าไปช่องที่เจ็ดนะครับ รวมกันเป็น แล้วก็ขึ้นไปดีดสายสี่ช่องที่ห้า สองครั้งครับ อ่ารวมกันก็จะได้ อ่าเข้าใจนะ อ่าเข้าใจนะครับ อ่าวรรคต่อไปนะครับ อีกครั้งนะ เริ่มที่สายสามครับช่องที่เจ็ดให้เพื่อนๆดีดแล้วก็ใช้เทคนิคการหยุดสายให้เสียงมันสั้นนะครับจะได้เสียงนี้นะ อ่าลองดูนะต่อไปขึ้นไปสไลด์สายสี่ช่องที่ห้าครับสไลด์ไปช่องที่เจ็ด แล้วก็กลับมาช่องที่ห้าดีดหนึ่งครั้ง จะได้เสียงนี้นะครับ อ่าหลังจากสไลด์กลับมาให้ดีดอีกหนึ่งครั้งนะครับดีดหลังจากสไลด์กลับมาแล้วนะจะได้เสียงนี้นะครับ อ่ารวมกันก็จะเป็น อ่าเข้าใจนะครับตรงนี้นะรวมกับวรรคเมื่อกี้นะครับก็จะได้ อ่าเห็นภาพนะ ต่อไปนะครับ อีกครั้งนะครับ อ่าเริ่มที่สายห้าช่องที่ห้านะครับให้เพื่อนๆเล่น Hammer On ไว้ช่องที่เจ็ดนะครับ ให้ได้เสียงนี้นะ อ่าเดี๋ยวให้เห็นมือขวาด้วยนะครับอ่าโอเค ต่อไปสายสี่ช่องที่ห้าครับ รวมกันเป็น จากนั้นให้สไลด์สายสี่ช่องที่เจ็ดไปช่องที่เก้านะครับ รวมกันนะครับจะได้เสียงนี้นะ อ่าเข้าใจนะครับเห็นภาพนะ ต่อไปสายสามช่องที่เจ็ดครับ แล้วก็ลงไปสไลด์สายสองช่องที่แปดสไลด์ไปช่องที่สิบแล้วก็ใช้เทคนิคหยุดสาย เสียงนี้นะครับ แล้วก็กลับไปที่ช่องที่แปด อ่าตรงนี้จะได้ เล่นท่อนนี้ช้าๆนะครับ อ่าเล่นตามไปเลยนะช้าๆนะ อ่าพอ รู้ตำแหน่งแล้วก็ค่อยเร่งความเร็วนะ อ่าผ่านนะครับวรรคต่อไปนะครับ ช้าๆนะ อ่าเริ่มที่สายสามช่องที่เจ็ดครับสไลด์ไปช่องที่เก้า ต่อไปดีดสายสองช่องที่แปด สองครั้งครับ แล้วก็กลับไปสายสามช่องที่เก้า รวมกัน อ่าอีกครั้งนะ ต่อไปสไลด์สายสองช่องที่แปดไปช่องที่สิบครับ อ่าวรรคนี้รวมกันก็จะได้ อ่าเล่นด้วยความเร็วนะครับ อ่าเข้าใจนะวรรคต่อไปครับ ช้าๆนะ อ่าเมื่อกี้เราจบที่สายสองช่องที่สิบใช่ไหมครับให้เพื่อนๆสไลด์ไปช่องที่สิบสองต่อเลยนะในสายสองนะครับ แล้วก็สายสองช่องที่สิบห้า ช่องที่สิบเจ็ด อ่ามันต่อเนื่องกันนะ จากนั้นลงไปดันสายหนึ่งช่องที่สิบเจ็ดครับ ดันขึ้นไปหนึ่งเสียงแล้วก็ใช้เทคนิคการหยุดสายนะครับจะได้เสียงนี้นะ อ่าพอดันขึ้นไปนะครับเอาสันนิ้ว แตะลงไปที่สายเสียงมันก็จะสั้นนะครับ อ่าจากนั้นปล่อยลงมานะครับแล้วก็ดีดที่สายหนึ่งช่องที่สิบห้า ตรงนี้จะได้ อ่าพอเข้าใจนะช้าๆนะครับ ตอนดันสายดันขึ้นไปเลยนะครับเร็วๆนะไม่ต้องดันช้าๆนะครับ ไม่เอาไม่เอาแบบนี้นะครับดันขึ้นไปเลย อ่ารวมกันนะครับตอนนี้จะได้ เล่นรวมกันวรรคนี้นะครับก็จะได้ โอเคทีนี้ผมจะเล่นท่อนโซโล่มาช้าๆตั้งแต่ต้นนะครับ อ่านี่คือท่อนโซโล่นะครับประมาณนี้นะ โอเคถ้าผมสอนเร็วไปนะครับหรือว่าพูดผิดตรงไหนต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับอ่าหลักง่ายๆเลยให้เพื่อนๆจำเสียงโซโล่ให้ได้ก่อนนะครับแล้วมันก็จะไม่ยากนะโอเคฝึกให้สนุกแล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ